สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับ aksononlearn ค่ะ แล้ววันนี้นะคะอยู่กับครูหมงนะคะ ครูหมงนะคะก็มีทริคดีๆนะคะ มานำเสนอเพื่อนครูทุกคนนะคะ ในการจัดการเรียนการสอนให้ได้ประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น ในกลุ่มสาระวิชาศิลปะค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะมานำเสนอทริคดีๆนะคะ ในช่วงชั้นที่สาม หรือว่านักเรียนชั้นม หนึ่ง ถึงม สาม ของเรานั่นเองค่ะ อ่า ขั้นแรกเลยนะคะ เราเนี่ยมาบอกกันก่อนว่าศิลปะเนี่ยมีความสำคัญอย่างไรค่ะ ศิลปะนะคะมีความสำคัญอย่างไรนะคะ ก็คือเป็นวิชาที่เปิดโอกาสให้ผู้เรียนทุกคนนะคะ ได้แสดงออกถึงตัวตน แล้วก็เสริมสร้างจินตนาการและก็ความคิดสร้างสรรค์อย่างอิสระค่ะ อ่า แล้วคุณครูนะคะควรทำอย่างไรในวิชาศิลปะ เพื่อนครูทุกคนนะคะ สามารถจัดประสบการณ์การเรียนรู้หรือว่าจัดการเรียนการสอนนะคะ ที่ให้นักเรียนได้ชื่นชมความงามจากสิ่งต่างๆ อย่างมีสุนทรียภาพค่ะ อย่างเช่นนะคะ ในวิชาศิลปะค่ะ คุณครูเนี่ยอาจจะเอา เอ่อ ใบไม้ใบหญ้าหรือว่าสิ่งรอบตัวนะคะ ของนักเรียนที่อยู่ใกล้ๆตัวเนี่ยมาสร้างสรรค์เป็นผลงานได้ค่ะ ต่อไปนะคะ คุณครูนะคะควร จัดการเรียนรู้นะคะ ให้นักเรียนเนี่ยมีความเชื่อมั่นในตนเอง กล้าแสดงออกผ่านผลงานศิลปะ คุณครูนะคะอาจจะส่งเสริมการเชื่อมั่นนะคะ หรือว่าส่งเสริมความมั่นใจของนักเรียนนะคะ โดยการชื่นชม หรือว่าการจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยได้แสดงออก ถึงสิ่งต่างๆของนักเรียนค่ะ ต่อไปนะคะก็คือคุณครูนะคะควรจัดประสบการณ์การการเรียนการสอนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเสริมสร้างจินตนาการศิลปะ มีความริเริ่มสร้างสรรค์ อาจจะให้หัวข้อในการทำงานหรือว่าหัวข้อการแสดงออกค่ะ ให้มีความกว้างมากยิ่งขึ้นค่ะ รวมไปถึงนะคะ คุณครูนะคะ ควรประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวัน แล้วก็การแนะนำแนวทางการสร้างเสริมอาชีพในอนาคต อย่างเช่นอาจจะเป็นเทรนด์ของอาชีพ ตอนนี้นะคะ อย่างเช่น ยูทูบเบอร์ นักร้อง นักดนตรี หรืออะไรก็ตามนะคะ ให้มีความกว้างมากยิ่งขึ้น แล้วก็นำเสนอต่อนักเรียนค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาดูกันก่อนว่าเรานะคะเรียนรู้อะไรในวิชาศิลปะค่ะ วิชาศิลปะนะคะ ก็ประกอบไปด้วยทัศนศิลป์ ดนตรี และก็นาฏศิลป์ค่ะ แล้วนักเรียนนะคะ ช่วงชั้นที่สาม หรือว่าม หนึ่ง ถึงม สาม ของเราเนี่ยต้องเรียนรู้อะไรบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่วิชาทัศนศิลป์ค่ะ วิชาทัศนศิลป์นะคะ เริ่มแรกนะคะ ต้องเรียนเรื่องทัศนธาตุและหลักการออกแบบ เทคนิคการสร้างงานศิลปะ สอง มิติและ สาม มิติ เพื่อสื่อความหมายและเรื่องราว วิเคราะห์รูปแบบเนื้อหาและประเมินคุณค่างานทัศนศิลป์ด้วยเกณฑ์ที่กำหนดขึ้น ออกแบบรูปภาพสัญลักษณ์กราฟิกในการนำเสนอข้อมูล รวมไปถึงนะคะนักเรียนนะคะ มีความรู้ทักษะที่จำเป็นด้านอาชีพที่เกี่ยวข้องกันกับงานทัศนศิลป์ รู้และเข้าใจการเปลี่ยนแปลงและพัฒนาการของงานทัศนศิลป์ของชาติและท้องถิ่น เห็นคุณค่างานทัศนศิลป์ที่สะท้อนวัฒนธรรม เปรียบเทียบงานทัศนศิลป์ที่มาจากยุคสมัยและวัฒนธรรมต่างๆค่ะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันต่อในวิชาที่สองนะคะ วิชาดนตรีนะคะ อ่า นักเรียนนะคะต้องเข้าใจความแตกต่างทางด้านเสียง องค์ประกอบ อารมณ์ ความรู้สึกของบทเพลง สร้างสรรค์บทเพลงง่ายๆ มีทักษะในการร้อง บรรเลงทั้งเดี่ยวและเป็นวง แสดงความคิดเห็นและบรรยายอารมณ์ความรู้สึกที่มีต่อบทเพลง เข้าใจปัจจัยที่มีผลต่อรูปแบบของผลงานทางดนตรี มีทักษะในการประเมินคุณภาพของบทเพลงและการแสดงดนตรี ต่อกันเลยนะคะ รู้ถึงอาชีพต่างๆที่เกี่ยวข้องกับดนตรีและบทบาทของดนตรีในธุรกิจบันเทิง รู้และเข้าใจที่มา ความสัมพันธ์ อิทธิพลและบทบาทของดนตรีแต่ละวัฒนธรรม วิเคราะห์ปัจจัยที่ทำให้งานดนตรีได้รับการยอมรับ เข้าใจถึงอิทธิพลของดนตรีที่มีต่อบุคคลและสังคม เอาละค่ะ มาถึงวิชาสุดท้ายแล้วนะคะ ก็คือวิชานาฏศิลป์นั่นเองค่ะ วิชานาฏศิลป์นะคะ เราควรให้นักเรียนรู้และเข้าใจการใช้นาฏยศัพท์หรือศัพท์ทางการละคร พัฒนารูปแบบการแสดงและร่วมจัดการแสดง อาจจะใช้เกณฑ์ง่ายๆในการพิจารณาคุณภาพการแสดง วิจารณ์เปรียบเทียบงานนาฏศิลป์โดยใช้ความรู้เรื่ององค์ประกอบทางนาฏศิลป์ นำแนวคิดของการแสดงไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันค่ะ และถัดไปนะคะก็คือรู้และเข้าใจประเภทละครไทยในแต่ละยุคสมัย รู้ถึงปัจจัยที่มีต่อผลการเปลี่ยนแปลงของนาฏศิลป์ไทย นาฏศิลป์พื้นบ้าน ละครไทยและละครพื้นบ้าน เปรียบเทียบลักษณะเฉพาะของการแสดงนาฏศิลป์จากวัฒนธรรมต่างๆ ออกแบบและสร้างสรรค์อุปกรณ์ เครื่องแต่งกายในการแสดงนาฏศิลป์หรือว่าละคร เข้าใจความสำคัญบทบาทของนาฏศิลป์และละครในชีวิตประจำวันค่ะ เอาละค่ะ เมื่อคุณครูนะคะ ทราบแล้วว่านักเรียนช่วงชั้นที่สาม หรือว่ามหนึ่งถึงมสามเนี่ยควรรู้เรื่องอะไรบ้างนะคะ แล้วเราเนี่ยจะทำยังไงล่ะคะ ที่จะทำให้การจัดการเรียนการสอนนะคะ มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้นค่ะ วันนี้นะคะครูหมงก็จะขอแนะนำปัญญาสามฐาน ฐานแรกเลยนะคะ ก็คือฐานคิด ฐานที่สองคือฐานใจ ฐานที่สามคือฐานกายค่ะ ท่องง่ายๆว่า head heart แล้วก็ hand ค่ะ อ่า Head Heart Hand นะคะ มาเริ่มกันที่ Head ก่อนค่ะ ฐานคิดนะคะ ก็คือความสามารถในการใช้เหตุผล มีทักษะในการคิดวิเคราะห์ความรู้ความเข้าใจ เราเนี่ยต้องจัดการเรียนการสอนนะคะ ให้นักเรียนเนี่ยเชื่อมโยงถึงความรู้ อาจจะเอาแบบว่าความรู้จากหน่วยนี้หรือว่าหน่วยนี้เนี่ยมาเชื่อมโยงในการใช้หรือว่าประยุกต์ด้วยกันนั่นเองค่ะ ฐานใจนะคะก็คือเอ่อการชื่นชมความงามของสิ่งรอบตัว แล้วก็รวมไปถึงผลงานที่นักเรียนหรือว่าเพื่อนนะคะ ได้สร้างสรรค์ขึ้นมานั่นเองค่ะ ฐานกายนะคะก็คือการสังเกตแล้วก็ลงมือทำโดยการใช้ประสาทสัมผัสทั้งห้านั่นเองค่ะ อาจจะเช่นการแสดงออกถึงผลงานศิลปะ หรือว่าการแสดงละคร หรือว่าการเล่นดนตรีประมาณนั้นค่ะ เอาละค่ะ และนี่นะคะก็คือเป็นปัญญาสามฐานนะคะ ที่ครูหมูนะคะ คัดสรรแล้วก็นำทริคดีๆมาฝากเพื่อนครูทุกคนด้วยค่ะ ถ้าคุณครูท่านไหนนะคะ มีทริคดีๆในการจัดการเรียนการสอนนะคะ ก็สามารถนำมาปรับใช้หรือว่าเอาปัญญาสามฐานเนี่ยกับทริคของคุณครูนะคะ มาประกอบเข้าด้วยกันก็ได้ค่ะ แล้ววันนี้นะคะครูหมงนะคะ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแต่เพียงเท่านี้ค่ะ สู้ๆนะคะเพื่อนครู บ๊ายบายค่ะ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดสาระความรู้ดีๆ จากพวกเรา Aksorn Education